เชิญด้านหน้าครับทุกท่านครับ เชิญด้านหน้าทุกท่านครับเชิญด้านหน้า เชิญด้านหน้าเลยครับเชิญด้านหน้าเลยครับไม่ไม่ต้องนั่งเก้าอี้ครับยืนครับ เชิญด้านหน้าทุกท่านครับ เชิญด้านหน้าทุกท่านครับ หันหันหาอาจารย์ครับหันหาอาจารย์ครับ น่ารักอย่างนี้กันเต้นแล้ว เชิญด้านหน้าครับ ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์ต้องขอกราบขอบคุณผู้บริหารนะครับคุณสุรพงศ์นะครับแล้วก็ผู้ประสานงานนะครับคุณกันธิกานะครับที่ทำให้ผมกับทีมงาน The Best Training ได้มีโอกาสเจอพลังหนุ่มสาว อาจารย์เชื่อว่าในประเทศไทยพัฒนาไม่อายใครครับ อาจารย์ขออนุญาตปิดการสัมมนานะครับด้วยคำพูดของสตีฟ จ็อบส์ ซึ่งเป็นคำปราศัยที่ นับว่าดีที่สุดในรอบร้อยปี เป็นคำปราศัยที่นับว่าดีที่สุดเทียบเท่าจอห์นเอฟเคนเนดี เป็นคำปราศัยที่สแตนฟอร์ด ตอนหนึ่งสตีฟ จ็อบส์พูดคำว่า connect the dot connect the dot ต่อเชื่อมจุด สตีฟ จ็อบส์บอกว่าเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจ สิ่งที่เราโฟกัส สิ่งที่เราเชื่อในปัจจุบันนี้อะไรบ้างที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ แต่เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วเรากลับมามองดูเราจะพบว่าอ๋อไอ้เรื่องนี้นี่เองความเชื่อนี้นี่เองสิ่งที่เราทำเรื่องนี้นี่เองที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ สตีฟ จ็อบส์เลยบอกว่าเราณชั่วโมงนี้วินาทีนี้เราต้องมีความเชื่ออะไรบางอย่าง ในสิ่งที่เราตั้งใจสิ่งที่เราทำ ในสิ่งที่เราปรารถนา เพราะมันจะ connect the dot มันจะต่อเชื่อมจุดไปสู่อนาคตของเราทุกๆคน เราเลยต้องมีความเชื่ออะไรบางอย่าง ในองค์กรของเรา ในพัทรา เราต้องมีความเชื่ออะไรบางอย่าง ในผู้บริหารของเรา เราต้องมีความเชื่ออะไรบางอย่างในสินค้าในสิ่งที่เรากำลังมุ่งมั่นตั้งใจทำเราต้องมีความเชื่ออะไรบางอย่างที่อย่างหนักแน่นในเป้าหมายของเราในองค์กรของเรา และที่สำคัญที่สุด เราต้องมีความเชื่ออะไรบางอย่างอย่างหนักแน่นในตัวของเราเอง เพราะมันจะคอนเนคกัน มันจะต่อเชื่อมจุดไปสู่อนาคตของ เราทุกคน เชื่อมต่อจุดไปสู่ความสำเร็จของพัทรา One for all all for one เราประสบความสำเร็จองค์กรเราประสบความสำเร็จองค์กรเราประสบความสำเร็จเราก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดไม่แตกต่าง อาจารย์ขออวยพรอวยชัยให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกท่านปรารถนาครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Yeah.